ส่อง feedback คือเธอกระแสแรงติดเทรนด์ชาวเน็ตมอบมงนักแสดงเล่นดีมาก เป็นละครของช่องสามที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากในตอนนี้สำหรับละครเรื่องคือเธอ เป็นละครโทรทัศน์ไทยแนวโรแมนติกและดราม่าในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำแสดงโดยมาริโอ้ เมาเร่อและอุรัสยา เสปอร์บันด์ออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางช่อง สาม เอช ดี และสตรีมมิ่งทางโทรทัศน์บน Netflix โดยเมื่อค่ำคืนของวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนื้อเรื่องดำเนินมาถึงตอนที่ หก แล้ว และกำลังเข้มข้นแบบสุดๆ โดยขณะที่ออนแอร์นั้นใน Twitter มีการติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก คือเธอ อี พี หก จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว แถมเมื่อเข้าไปส่องนั้นพบว่ามีแฟนละครหลายๆคนได้โพสต์ชมการแสดงของมาริโอและยาย่าว่าทั้งคู่นั้นถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก แถมยังเชียร์ให้หนุ่มมาริโอได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมในปีนี้ด้วยค่ะเอาเป็นว่าต้องมารอลุ้นกันต่อไปสำหรับละครเรื่องนี้ว่าจะเข้มข้นขนาดไหน